สวัสดีครับผมบอยครับคลิปนี้ผมก็จะมาชวนเพื่อนๆมาวาดรูปหนูน่ารักน่ารักแบบง่ายๆนะครับวาดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเริ่มแรกนะครับวาดรูปวงรีนะครับวงใหญ่ๆนะครับเป็นรูปไข่นะครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมครับกด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ดีเหมือนกันครับขอบคุณมากครับ
เสร็จแล้วจากด้านบนนะครับวาดเส้นโค้งลงมานะครับตรงนั้นก็คือเป็นหัวของหนูครับ ต่อมาก็วาดรูปจมูกครับผมวาดเป็นรูปวงกลมนะครับ เสร็จก็วาดปากนะครับวาดเส้นโค้งวงรีเข้าไปนะครับแล้วก็วาดลิ้นครับแล้วก็วาดดวงตานะครับวงพอประมาณครับ เสร็จแล้วก็วาดขาเขานะครับวาดเส้นโค้งลงไปนะครับหนูก็จะตัวอ้วนๆหน่อยนะครับผม แล้วก็วาดอีกข้างหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็วาดเท้าให้เขาครับเป็นรูปวงรีนะครับยาวๆหน่อยนะครับคล้ายๆเมล็ดข้าวนะครับ แล้วก็วาดแขนให้เขาอีกทีหนึ่งครับสั้นๆแล้วก็วาดมือให้เขาครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับวาดคล้ายๆกันเลย วาดหูครับผม วาดวงกลมนะครับวงใหญ่ๆเลยนะครับเสร็จแล้วก็วาดวงกลมด้านในนะครับผมแล้วขีดเส้นตรงกลางนะครับผมนะครับแล้วก็วาดหูอีกข้างครับให้ทับซ้อนกันนะครับ โอเคที่เหลือก็วาดหางครับ วาดเส้นโค้งขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ง่ายไหมครับต่อมาครับก็วาดหนวดครับสามเส้นนะครับยาวๆหน่อยนะครับขีดไปนะครับแล้วก็แล้วก็ขีดอีกข้างหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็ตัดเส้นครับลบยางลบแล้วก็ระบายสีตามใจชอบครับ เสร็จแล้วครับ